ลักทายค่ะทุกคนตามตุยมาเลยคะ่ะตุยมีอะไรจะให้ดู <Surprise! S 1> นี่เป็นกล่องของขวัญชิ้นใหญ่สำหรับลูกๆทั้ง3ค่ะเป็นครั้งแรกในชีวิตของน้องๆเลยก็ว่าได้คะ่ะที่ตุยแล้วก็คุณพ่อได้ซื้อของขวัญชิ้นนี้ให้กับลูกๆทั้ง3ค่ะถ้าแฟนคลับทุกคนได้รู้แล้วว่าของขวัญในกล่องนี้คืออะไรคุณอาจจะคิดว่าไม่เห็นพิเศษเลยเพราะว่าหลายๆบ้านเขาก็มีกันคะ่ะก็ไม่ผิดเช่นกันคะ่ะ แต่สำหรับตัวแล้วก็คริสเตียนค่ะเราตั้งใจจะซื้อของขวัญชิ้นนี้ให้กับลูกๆทาง3ค่ะเดี๋ยวมาดูอาการความตื่นเต้นความดีใจของน้องๆกันค่ะฮัลโหลคอมมานวัสตาดินนิสอุ่นเกียรติมา Siehst du es, was? Mhm. Aha. Und? Und? Freust du dich nicht? Da. Ja. Geh und gucken. Kann ich es aufmachen? <laughs> Muss kurz warten, okay? Vielleicht auch dein Bruder, ja? Oh Mann! Hallo! Hallo! hallo. hallo, hallo. hallo warte kurz, hallo. warte kurz! Hi! Hallo! Warte! Mikrofon. Und jetzt kommst du gleich! Sehr bitte! Ach komm, komm! Auspacken! Wieder. เลอยสุดที่ใช่ฉันมีเข็มขัดเชือกทำใหดีดีมากสุดโลมาแล้วค่ะขอาใหมชัดมีการชงโงกน้าด้วยมาเร็วมาเร็ว่ัันต้องกน้องๆตื่นเต้นค่ะ ห n a สุดอีกอยวมาดูพร yeah. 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 ้อมกัน yeah, ค oh, yeah. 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 no ่ะ okay. ว yeah. ่าข้างในคืออะไรเอาออกมาแล้วลูกแล้วตุมสตรู้ดนาเอาช่วยกันช่วยกันปิ๊ง นั่นคืออะไรนักธนกรตายลึกเขนนี่ว่าเสียชอบมือชูเวียกระตัดค่ะน้องอภิคกำลังเอาอะไรอยูว่าสิตาชัดนี่เป็นขาตั้งค่ะ ใช้อันนี้ไปก่อนค่ะรอจนกว่าหลานเขาจะมาติดตั้งให้ค่ะใจเย็นใจเย็นบ้านคนอื่นเขาไปถึงไหนกันแล้วค่ะแต่ว่าบ้านของเราค่ะนี่เป็นตัวตัดเรื่องเลขของน้องๆทั้งสามรอไม่ไหวค่ะตื่นเต้นตื่นเต้น รู like an, ้กันหรือเปล่าคดีว่าเข้าใส่ขาทั้งตัวรัฐอย่างไรรู uh ้ก huh. ันไปมาเลยค่ะจะังไงดีค่ะอืมเป็นไงการเซน Ach das. Und was ist das. das Schrauben. Okay. Du auch schrauben dazu, oder man schrauben ziehen. Schrauben ziehen. Oder was, was, was ist das? Ah, komm. Vielleicht ja, geht so. es so direkt rein. Da braucht gar nichts. Miete von melo Geht das direkt so rein? Ja, So ist doch gut, Ganz die Dagen.

จะอยช่ตรงนี้น่ะกำลังปรึกษากันค่ะว่าจะแขวนไว้ตรงไหนน่าจะเป็นตรงลูปพระดั่นเลยค่ะเอาลูปพระโก่รงพ่อลูกค่ะเขากำลังนั่งตั้งโปรแกรมโทรทัศน์ใหม่ค่ะ ต่างคนต่างทำไม่เป็นค่ะทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณลูกเองนั่งงงกันอยู่สองคนค่ะพอลูกตั้งโปรแกรมไปด้วยค่ะกินข้าวไปด้วยค่ะคุณพอ่อยังวุ่นกันอยู่สองคนค่ะตั้งยังไม่ได้สักที หลังจากที่ตั้งอยู่สักพักใหญ่ๆค่ะตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะอย่างที่เห็นกันค่ะมีบ้านของใครเป็นแบบบ้านของเราหรือเปล่าคะก็คือบ้านที่ ยังไม่มีทีวีให้ลูกๆค่ะเป็นครั้งแรกเลยค่ะที่คุณพ่อได้ซื้อทีวีให้กับลูกๆค่ะถ้าแฟนคลับพูดว่าทําไมล้าสมัยจังอันนี้ก็ไม่ผิดเหมือนกันค่ะเพราะว่าบ้านคนอื่นเนาะเขาก็มีทีวีกันไปเกือบทุกบ้านแล้วค่ะแต่ว่าก่อนที่จะมาพูดแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นทําไมไม่ซื้อให้ลูกๆแค่นี้เองทีวีเครื่องเดียวซื้อเมื่อไหร่ก็ได้เดี๋ยวมาฟัง ก่อนค่ะว่าทําไมเราถึงเพิ่งซื้อให้ลูกๆคะ่ะตุยคิดว่าแต่ละครอบครัวนะคะก็มีเหตุผลเป็นของตัวเองคะ่ะสําหรับครอบครัวตุยนะคะก็คือคุณพ่อมีเหตุผลคะ่ะเพระาะว่าคุณพ่อพยายามไม่ให้สื่อที่ไม่ดีคะ่ะเข้ามาในหัวของลูกๆนั่นเองคะ่ะเพระาะว่าทีวีเนาะใครๆก็รู้ค่ะมีทั้งสื่อที่ดีสื่อที่ไม่ดีสื่อที่มีประโยชน์แล้วก็สื่อที่ไม่มีประโยชน์คะ่ะ ถ้าตอนที่ลูกๆยังเด็กล่ะคะเขาจะแยกไม่ออกเลยคะ่ะว่าสื่อไหนสมควรที่จะเอาเป็นตัวอย่างสื่อไหนสมควรที่จะไม่เอาเป็นตัวอย่างอันนี้ตุยคิดว่าถ้าเขาเด็กถ้าเขายังเด็กๆเ,เนาะเขาก็จะแยกไม่ออกคะ่ะแต่ถ้าจะให้ตุยพูดคนเดียวมันก็จะฟังไม่ขึ้นเนาะเดี๋ยวมาฟังคุณพ่อเลยแล้วกันคะ่ะว่าคุณพ่อมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ ว่าทำไมไม่ซื้อทีวีให้ลูกตั้งแต่ลูกๆยังเด็กทำไมเพิ่งมาซื้อให้ตอนนี้ค่ะแต่สำหรับความคิดของตุยนะก็คือตอนนี้ลูกๆทุกคนเริ่มโตแล้วนั่นเองค่ะลูกๆก,ก็พ่อจะแยกเยะอกแล้วค่ะว่าอันไหนเป็นสื่อที่ดีอันไหนเป็นสื่อที่ไม่ดีค่ะนี่เป็นนี่เป็นเหตุผลนะคะว่าทำไมคุณพ่อเพิ่งตัดสินใจซื้อทีวีให้ลูกๆตัวน,นี้ค่ะเดี๋ยวเอาไมโครโฟนไปด้วยอะสวัสดีแฟนคลับไหมโอเคสวัสดีครับทุกท่าน เวลานานไม่เจอครับเป็นเวลานานแล้วค่ะที่ไม่ได้เจอแฟนคลับใช่แล้วค่ะตอนแรกนะคะยังมีทีวีอยู่ยังมีชีวตอยู่ตอนแรกค่ะตัวคิดว่าต๋ยจะไม่ทําแล้วค่ะก็ขอโทษด้วยค่ะที่มาพูดเรื่องนี้อีกก็คือตอนแรกคิดว่าจะไม่ทํลนะคะเพราะว่ามันเป็นคลิปแค่เกี่ยวกับครอบครัวของเราเท่านั้นเองค่ะแต่ว่าคิดถึงแฟนคลับค่ะที่เขารอดูคลิปของตุยค่ะคิดถึงครับคิดถึงใช่ไหมไม่ได้เจอแฟนคลับนาน เดี๋ยวบอกแฟนคลับซิว่าทำไมเพิ่งซื้อทีวีให้ลูกๆทำไมไม่ซื้อให้แต่แต่ลูกๆยังเด็กๆคิดว่าคุณโทษผมจะทำงานนิดหน่อยที่นี่กับทำงานไปด้วยค่ะทำไปทำไปแต่คิดว่าตัาชินถัาชินใจด้วยกันไม่ถัาชินใจคนเดียวคนเดียวแต่เวลานานเราไม่ใช่ทรก ทัวรทัศน์ที่บ้านของเราเพราะว่าที่แรกไม,ม่มีที่ว่างบ้านเล็กเล็กบ้านเล็กมากแต่ที่แรกที่สองถ้ามีโทรทัศน์ลูกจะดูมากกว่านั่ง,งนั่งดูโทัวร์ทัดทั้งวัน,ท,วนทั้งวันแล้วก็ รัต well, oh. yeah, yeah, mm ิอภิชาตรัตนาคุวานิดาทามบอยบอยอออยากมีโทุรัตทัตทุกคนมีโทรัทัตแล้วก็ดุยเล่พอมบอกชาชามาเรีบชาเย็นแล้วก็คิดว่าสองอ๋อน่สิบสองตัวอัก่อนตัดสินใจแล้วเกือบซื้อโทุรัตทัต หนึ่งปีที่ผ่านมาค่ะก็คือคุณพ่อตัดสินใจที่จะซื้อโทรทัศน์แล้วค่ะแต่ว่าณตอนนั้นก็คือน้องรัตนกร <c oughs> มีสงครามเ <c oughs> พราะว่ามีสงครามภายในบ้าน<ม>คุณพ่อก็เลยยกเลิกไปก่อนค่ะเพราะว่าลูกๆดีสันไม่ดีคุณพ่อก็คือจะยังไงเอ่ยเหมือนกับว่าจะลงโทษลูกๆค่ะก็เลยส่งโทรทัศน์นั้นกลับคืนไปค่ะแต่ครั้งนี้ครั้งนี้ตัดสินใจด้วยกันโอเคเอ มีโอกาสจะซื้อแล้วก็อาทิตย์ก่อนมีโปรโมชั่นพิเศษมันลดมากใช่ไหมลดเกี่ยวกับ20% 20%เลยค่ะแล้วก็ Black Friday Black Friday ทุกต้องแล้วก็อยากบอกตัดซึด่งทัดซึ่ใจด้วยกันแล้วก็เน่นอนลูกดีใจมากใช่ค่ะเพราะว่าไม่เคยมีเนาะมันก็ต้องธรรมดาค่ะ หลังจากอาจารย์ีฮหาวันโทรทัศน์มาแล้วก็คือหลังจากที่คุณพ่อได้สั่งโทรทัศน์ค่ะสี่ห้าวันเขาก็มาส่งที่บ้านแต่หลังจากสั่งมีปัญหาอีกเพราะว่าผมไม่เป็นชั้นติดโทรทัศน์ค่ะคุณพ่อติดโทรทัศน์กับผนังไม่เป็นค่ะคุณพ่อทาไม่เป็นยากยากนิดนึงใช่ไหม แล้วก็ไม่รู้ทำคนไหนว่าซื้อที่อ่าซื้อที่ร้านซื้อที่อินเทอร์เน็ตแล้วก็เพื่อนบ้านเป็นช่างเขามาติดให้ค่ะแล้วก็เนื้อวานเพื่อนบ้านช่วยมาติดให้ค่ะตอนนี้ก็ได้ติดที่ฟ้าผนังบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะคุณพ่อ ไม่ถนัดเรื่องนี้คะ่ะเรื่องช่างอย่างนี้คุณพ่อไม่ถนัดคะ่ะแต่ว่าเรื่องคณิตคิดเลขนี้คุณพ่อค่อนข้างที่จะเก่งคะ่ะแล้วทําไมอ่าไม่ซื้อให้ลูกๆตั้งแต่ก่อนเพราะว่าเหตุผลเพราะว่ามีสมาร์ทโฟนแล้วมีมน้องๆมีสมาร์ทโฟนแล้วคะ่ะแล้วก็คิดว่าพอเพราะ,ะว่าถ้าทวีหรพอมทามคุณพ่อแม่คนอื่น อากว่าแน่นอนถ้าคุณมีเครื่องอีกมีเวลาออกใช้เวลามากกว่าก็คือลูกๆก,ก็จะนั่งอยู่กับเครื่องอยู่นั่นเลยค่ะแล้วก็เป็นเห็ดพ้นุ้ยเลยพร้อมรอแต่ตอนนี้ <c oughs> เราไม่ไหวและะ้วค่ะเพราะว่าลูกๆโตแล้วเยี่ต้อโตแล้วเพราะว่าออภิชาติปอกดูยากก็่ากทรับ อภิชาตยากดูฟุตบอลฟุตบอลเนาะแล้วก็เน่นอนดิกว่าทามิโทรรัศน์ใหญ่ใหญ่ใหญ่ใญใช่ค่ะเพราะว่าน้องๆค่ะก็คือตั้งแต่ชั้นป .5 ขึ้นไปนะคะอันนี้เป็นเคกฎในครอบครัวของเราค่ะก็คือตั้งแต่ชั้นป .5 ขึ้นไปค่ะน้องๆก็จะได้โทรศัพท์ค่ะกนละเครื่องโทรศัพท์นี้ก็คือเอาไว้ติดต่อกับคุณพ่อคุณแม่นั่นแหละเองนั่นเองค่ะ ส่วนน้องๆดูอะไรนั้นเราสามารถควบคุมน้องๆได้ค่ะว่าน้องๆดูอะไรเพราะว่าเรามีโปรแกรมไงคะโปรแกรมควบคุมเด็กๆค่ะว่าวันหนึ่งเราจะให้ลูกๆอย่างเช่นชั่วโมงครึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะสําหรับ เวลาในการดูโทรศัพท์ค่ะแล้วเราก็ดูได้ด้วยค่ะว่าลูกๆดูวันนี้ยูยูยทูนะลูกๆเล่นเกม20่นาทีนะแล้วก็ WhatsApp 20ินาทีอันนี้เราดูได้ด้วยค่ะจนถึงทุกวันนี้เราก็ยังดูได้ค่ะแต่ว่าบางครั้งมันก็แม่นุกคอ,อีก10นาที20่นาทีแต่ว่าอ่าแล้วก็เรียกอะไรเอ่ยอ่ามือถือนี่ก็คือเรายัางสามารถควบคุมลูกได้ค่ะแต่ว่าถ้าโทรทัศน์นี่ก็คือเราไม่สามารถควบคุมลูกได้เลยค่ะว่าลูกจะดู อะไรจะเอาอะไรเป็นตัวอย่างเราก็เลยคิดว่าโอเคตอนนี้ลูกๆทั้งสามค่ะโตแล้วเนาะเราก็คิดว่าลูกๆคงจะแยกเยะอะไรหลายๆอย่า,ยยางออกค่ะว่าอันไหนเป็นสื่อที่ดีอันไหนเป็นสื่อทีอ่ไม่น่าเอาเป็นตัวอย่างอะไร <Okay. S 1> ประมาณนี้ใช่ไหมออัมอกนึ่งสงดูอ,อักอนอมเราจะอัพเดตเ,เกี่ยวกับสัตนการ <laughs> ถ้าลูกอ่า ใช้โทรทัศน์ทางวันออ in one or two months we will update อีกหนึ่งเดือนถึงสองเดือนค่ะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ <laughs> <c oughs> เป็นสับดูค่ะว่าลูกๆใช้โทรทัศน์แบบไหนจะนั่งทั้งวันติดกับโทรทัศน์หรือเปล่าแต่ที่อ่าถ้าถามตุ๋ยนะต้องไปโอเคไปรับน้องไวดาค่ะสวัสดีครับจุ๊ด,ดีครับคุณพ่อจะไปรับน้องไวดาค่ะถ้าถามตุ๋ยนะคะเหตุผลก็คือ โทรทัศน์ค่ะถ้าลูกๆมีลูกๆเขาก็จะนั่งอยู่กับโทรทัศน์ทั้งวันค่ะเนาะเราควบคุมไม่ได้แต่ถ้าเครื่องมือถือนี่ก็คือเรายังควบคุมลูกได้ค่ะว่าให้ลูกๆดูอะไรบ้างเพราะว่าเราสามารถเขาเรียกว่ายัางไงเอ่ยควบคุมด้วยคุณพ่อคุณแม่นั่นเองค่ะ แฟนคลับทุกท่านก็ได้ยินได้ฟังไปเรียบร้อยแล้วค่ะว่าทําไมเราเพิ่งซื้อโทรทัศน์ให้ลูกๆค่ะจะพูดว่าครอบครัวนี้ล้าหลังไม่ทันสมัยอันนี้ก็ไม่ผิดเช่นกันค่ะเนาะแต่ว่าแต่ละครอบครัวนะคะตุ๋ยว่าเขามีเหตุผลกันทั้งนั้นเลยค่ะว่าแต่ว่าเขาจะซื้อให้ลูกๆเมื่อไหร่ซื้อให้ตอนไหนอันนี้ก็แล้วแต่ครอบครัวไปค่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้ค่ะตุ๋ยแล้วก็ครอบครัวค่ะขอตัวลาทุกท่านไปแค่นี้ก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสาหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ